เอาแล้วครับพี่น้องเอาแล้วครับ พันหมดว่าเอาแล้วครับ โอ้ยจับดีๆระวังหลุดระวังหลุด
เดี๋ยวฟันมืออยู่ไหนมาเนี่ย
ฮะ เฮ้ย
มันดูใจมัน
นั่นเดี๋ยวปลาวู
โอ
ตายอีก้แล้ว
ตายดอกหาง
โอ้ครับลุงกับพันหมดครับพันหมดว่าปลาใหญ่ครับ ไอ้วู กินลึกไหม
ลึกอยู่
กินลึกอยู่บ่วูใหญ่เลยครับโล
อยู่
รุดจังเลยไปเดี๋ยวตัวงามอยู่เกือบรุดวูใส่งามอยู่
โอ้เกือบหลุด
ไอ้ตื่นๆก็กิน งานรวมๆครับพี่น้อง
ไปเอาเลย
สวัสดีครับผมมาตามหากินเลาะทุ่งครับผมสวัสดีพี่น้องปองไปสมองสุบอลกันแล้วกันครับวันนี้ก็มาพอกันกับผมพันตาหากินเลาะทุ่งอีกคือเก่าครับ วันนี้พาพี่พี่น้องมาใส่เบ็ดอีกคือเก่าครับหมายอ่างเก็บน้ำของหลวงรัชโลธรครับผม วันนี้ก็มาพร้อมพานโดงครับ FC จากวาวินครับผม
เอาเลยจะดงเลย <laughs> ดงคนเดียวเลย
เดี๋ยวมาอีกคนนึงครับนี่ FC มาจากวาวินครับผม
ครับ
ดูกันนี้
วันนี้พา FC มาใส่เบ็ดนะครับ มาหอดแล้วก็ไม่ต้องเอาหลายครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งวิธีการใส่เลยครับอู้น้ำขึ้นตัวนี้พันดง นี่ครับบรรยากาศการใส่เบ็ดครับพี่น้องนี่
จบลงแล้วครับ
พันหมดลงมือเองเลยครับพันหมด FC จากวาวินครับนี่ จำให้ได้เด้อว่าใส่บางใดเนี่ย <laughs> เบ็ดหน่อยน้ำเนี่ยหมายากได้อ
ได้อยู่ได้อยู่
หัวกำลังพอดีเลย
นี่ครับ พันดงหาหอยเป็นแผนกหาเหยื่อให้ครับ นี่พันหมดเป็นคนใส่ครับเอาพันเตาครับ
จะดงชอบหอย
เรื่องหอยไว้ใจผม
นี่ครับไม้ อ่างเก็บน้ำของเรารัชโลธรครับนี่น้ำขึ้นครับพี่น้อง
เรื่องหอยไว้ใจผม
ครับติดตามไปเรื่อยๆครับเดี๋ยว มาชมตอนยามครับพี่น้องสิพามาเบิ่งตอนยาม สิมาหรือประมาณยังไงครับน้ำขึ้นปลาสิกินบ่
ลายอยู่ดิ
น้ำขึ้นกับน้ำลงมันอะไรมันต่างกันบ่ครับ รอติดตามเบิ่งครับ
กำลังพอดีเลย
เห็นตัวอะไรจะบอก
ไม่เห็น
ครับอันนี้ก็ได้เวลาพาพี่พี่น้องมายามเบ็ดครับ ให้พันโดเป็นคนยามครับผม ถือว่าล่ะ
เจดนขึ้น
เห็นบ่
บ่อยู่
บ่อยู่บ่ อู้
โอ้พอยังขาดอยู่
ครั้งแรกครับบ่อยู่ครับ เดี๋ยวไปลุ้นหลังต่อไปทำกันครับผม
เจออะไรเนาะ
ลงพันหมดเป็นในบ้านหมดทั้งบน เอาแล้วครับพี่น้องเอาแล้วครับ พันหมดแล้วเอาแล้วครับ ตัวใหญ่ไหม ทำโลเลยบ่ เดี๋ยวไปเบิ้งครับ โอ้แต่ใหญ่ตัวนั้นโอ้ยจับดีๆระวังหลุดระวังหลุด
ฟันมืออยู่ไหนมัน
ฮะ โอ้ใส่ใหญ่อยู่ครับ อะไรมันอยู่ในอุ้มนี่ดิเบ็ด ปลามากินในอุ้มโอ้
ครับแก
ตัดเลยก็ได้นะ ตัดเลยครับมันกินเลยนี่มีดนี่มีตัดเลย มีด
ว่ายินเสียงมันดิ้นอยู่
อันนี้มีแล้ว นี่ตัด
ได้
เอาเลยตัดเอาเลย ตัดเฉียวเลยนั่นแหละ เก็บโฟมมาแบบนี้ นี่ละเรียบร้อยครับ
โอ้ได้แล้วตัวนึง
โอ้ใส่สวยอยู่
สวยลำโลเลย ดึงไม่หายมา
อยู่วะ อยู่วะพันหลง เราดึงไปไกลครับสายแข็งตึงเลยวะท่าน ใจเย็นใจเย็น อยู่วะ
หาเสือบ่เห็น
พี่มาลำโลพี่
ฮะ
เห็นบ่
ลำโลอยู่เนี่ย
ถือวะ
ตีแล้ว
พันหมดเอาอีกแล้วครับทั้งคุณเดี๋ยวลุ่นลงหลังอีกก่อน ฮะ
ตายเฉย
ตายบ่ ใส่ไปเบื้องหลังคุณครับ ไกลกันเป็นไงบ่
ตายแล้วแม่
โอ้
อยากตัวนั้นนี่แม่
เออ ตายตัวนี้ อ๋อ เกือบโลอีกตัวนี้
ตายเฉย
ตายมันโดนเติบเลยเนาะ
แข็งเลย
แข็งเลยมันเป็นยัง เดี๋ยวไปลุ่นเบื้องหลังผ่านดงครับ
ไม่อยู่ยังไง
อยู่บ่ เห็นเบ็ดหรอบ่
หาที่เอาเบ็ดออกอยู่
บ่ บ่อยู่
โอ้หลุดเลย
เสียดายเนาะ
ตรงนี้
โอ้มากินอยู่ช่วงนี้
เป็นไงพ่อผ่านหมด
จักแล้ว
สายตึงบ่
จักมันลากไหนตึง
ตามมึง
ตัวปลาอยู่ไหนโอ้ไม่อยู่หรอกรุดแล้ว
อยู่บ่
ดึงไว้เล็กๆว่า ดึงไว้เล็กไม่อยู่หรอก
เจอที่ตัวเบ็ดเนี่ย
บ่ โอ้เสียดายฟอร์มจมเลยเนาะฮะ
หลุด
บ่เห็นปลาเราเห็นเบ็ดแล้วบ่
เห็นตัวเบ็ด
โอ้หลุด
มาถือเจ้าหิวเลย
เออ
เห็นตัวเบ็ดแล้ว ตัวเบ็ด
เสียดายว่ะ ฟอร์มจมเลยเนาะ
สูงเดี๋ยวตรงนี้เนาะ
โอ้
หลังเลยว่ะ
ดิ้นเลยครับมัน
ไม่หมดหรอบ่
มองหลุดยังไงเถอะ เดี๋ยวมันพันหยาอยู่นั่น เห็นป่ะ เสร็จตัวมัน ดิ้นอยู่นี่ เด็ดอยู่
ตัวงามอยู่
ใส่สวยใส่สวย
กินไล่กันตรงนี้เนาะ
เออ คนมากวน
ให้ลงไว้
คนมากวนมัน
ตรงนี้คนไปกวนเนี่ย
ยังมันให้ตัวผมอยู่
นั่นเดี๋ยวนั่นเดี๋ยวเอาท่านตายเอาท่านตาย ค่อยๆปลดท่านเฮ้ยจับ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 โอ้
เรียบร้อยโอ้จอย
งามเลย
หลุดเสย
โอ้จอย
โอ้ตัวยังงาม
มาจับตัวปลาก่อน ครับส่วนเมืองหลังนี้นั่นกันครับพี่น้องอยู่วะ
โอ้หลุด
มันชนด้วยเหรอเมื่อกี้ดินอยู่ ปลาวิ่งเฉยป่ะ
โอ้เอาอีกแล้วครับพี่น้อง พวกเราปลามันกินซะ ว้ามันกินเลี้ยงกันเลยเนาะ
กินมาทุกหลังเลยอ่ะ
ร้านนั้นก็กินบ่
ว้ากินมาทุกหลังเลย
บ่
มาผ่านทั้งหลังได้เห็นนั่นน่ะ
นี่สองกันสองตัวเลยวะเสียดายตัวนั้น
ตัวหนึ่งหลุดเสียดาย
ไปทำกันนี่นะ
ใส่ออกมาเฮ้ย ปลาบอลบ่
อืม
ปลาอยู่เอานี่เนาะ
มันสองตัวติดเลยได้ต้นโดงกัน
ปลาอยู่เอานี่เนาะ
เก๋ตรงไหนล่ะ
ข้างในมีบอลไม่ใส่มั้ง
บ่ได้ใส่มั้ง
ไปดอก
เห็นบ่มีตัดเลยครับมันเลิก
มันเลยดอก
กินเลิกบ่ กินเลิกบ่นั่นเลิกเอาตัดเลยเอาปลาใส่เลยตัดเลย
กินทางนี้ว่าปลาเนาะ กินขั้นเลยวะ
ทาง นั้นบ่กินเลยเนาะมันกินคือทางนี้ของ
ก็มันกวน
เรียบร้อยครับ อยู่บ่ ตายอีกแล้ว
ไป
ส่วนหลังนี้ก็ผ่านหมดครับ ตายแล้วอู้ใส่ง่ามอยู่ตัวนี้
ตายอีกแล้ว
ตายอีกแล้ว ใช่สวยอยู่
ตายอย่างเดียวแล้ว เรียบร้อยครับ
ตายอย่างเดียวเลยอ่ะ
หนักมาหอดิไปเดียวเลย
โอ้มันได้ช่วงนี้ช่วงเดียวด้วยนี่
นี่ยังเหงาเลยหอดิ
<laughs> เอาถือ ปลาไว้เขาเนี่ย เอาครับพันตรงว่าส่งตึงๆครับ
ดึง
ตามไปเรื่อยๆ
ตามสายมันเลย
ตามสายตามสาย อยู่บ่ อยู่บ่
เดี๋ยว
เสียสาย เฮ้ย
ดูกันมัน
นั่นเดี๋ยวปลาอู้
โอ
อู้ตายอีก้แล้ว
ตายดอกหามเอ้ย
ไปเดียว
โอ้
ติดกันเลย
ตัดเลยดักตัดเลยตัดเลยเอามีดดิเอา มันปลดเนี่ยตัดเลย
เอา
จังว่าเสียเวลา
ใส่สวยเว้ย
อู้
จะใส่เดียวกันมันเลย
โอ้หาม
ตายหมด
ตายครับตายไว้เนาะปลาเนาะ
เอ้ย
โอ้ทั้ง2 ชั่วโมงกับ3
โอ้
ชั่วโมง
โหครับลูกกับพันหมดครับพันหมดปลาใหญ่ครับ ไอ้หู กินลึกไหม
ลึกอยู่
กินลึกอยู่บ่อู้ผมใหญ่แล้วครับ
อยู่
โลกว่าครับ อู้ขามันสิกินเป็นแปลงก็กิน <laughs> อายุเป็น
โอ้ คือต้นไม้มันสั่นปะ
<laughs>
เอาลูก
โอ้ลำโบ
โอ้โห โลกว่าตัวนี้
โอ้ยต้นไม้สั่นเนาะ
ใส่ตัวได้ถืออีกตัว
ลำโล เจอจนได้ลำโล
เจอจนได้ครับพี่น้อง โอ้
เป็นด้วย
ระวังตายเลย ส่วนเบื้องหลังนี่น้ำกันครับพี่น้อง
อยู่บ่
นี่สายมันตึงๆอยู่ตัวนั้น สายตึงอยู่ครับ ใส่น้ำตื้นๆอยู่บ่ล่ะ ฮะ อยู่บ่
เดี๋ยวหาเบ็ดก่อน
เอาเพิ่นได้สายมัน
มันรู้หรอบ่ ยังมาดินอยู่นี่
เย้นั่นเด็กปลาไหม นั่นเด็กปลาไหม รู้จังได้ไว้แต่ตัวงามอยู่เกือบรุดหูใส่งามอยู่ ไอ้ตื้นๆก็กิน
ไปมันก็ เกือบรุด
เกือบรุดแล้ว
ใส่สวยอยู่ครับพี่น้อง เรียบร้อยครับโอ้เกือบรุดเนาะ
ยังมาดินเร็วนี่
นี่แหละมันกินจังสิละ กินลึกบ่
ว่าจะรุด
บ่ โอ้มานอยู่ตัวนี้น้ำเป็นตื้นนี่
กินนอนตื่นเลย
เกาะทางไหนไหม
ปลามันเขามาสนจังสิแหละ
แล้วมันก็รุดแล้วล่ะ กินมาเด้
ปลากินไปเด้อ
ติดแล้ว
อยู่บ่
บ่
บ่อยู่บ่
หน่อยโพด
ฮะ
ตัวหน่อย
หน่อยโพด
อยู่บ่โอ้โหขอหน่อยนะ
โอ้ตัวหน่อยกินดีเลยว่ะเส้นนี่ตัวหน่อยมา กินทุกหลังเลยเนี่ย
มันน้ำตื้นมันขึ้นมาอยู่สิเด้ปลา
กินมาอยู่หลังเลยตัวหน่อย
ตัวหน่อยก็กินครับพี่น้อง
เอา
ใส่โชว์มั้ง ใส่ปลาเค็มครับนี่ ใส่ปลาเค็ม
อยู่บ่อารมณ์ลูก
ส่วนเบิ้งครับ ส่วนเบิ้งพี่น้อง อันโดงกำลังน้ำอยู่
เอาหน่อย
ออกหน่อย
รู้หรือว่านี่
เอา ใช่มัน
หน่อย
ใส่ปลาเค็มนะ
ใส่ปลาเค็ม
โอ้ เทาๆ เทาๆครับพี่น้องใส่จกโชว์เบิ้งยกโชว์เบิ้ง โชว์พี่น้องเบิ้ง นี่ครับใส่ปลาเค็มครับ
กินเลยกว่า
กินลึก
โอ้บ่ได้วะ
แกะออกเลยแกะเสื้อออกจากโฟมเลยดึงออก นั่นละ
เดี๋ยวเดี๋ยววันนี้เดี๋ยว
เรียบร้อยครับ งานรวมๆครับพี่น้องมื้อนี้ถือว่า พอได้อยู่ได้กินอยู่ครับพี่น้อง ใส่โลก็ได้อยู่ครับมื้อนี้ ถือว่าหมานอยู่นะครับขนาดขึ้นกันยังพอได้กินอยู่นะครับ ไอ้ทั้งใส่น้อยใส่ใหญ่มื้อนี้ครับ ถือว่าหมานอยู่นะครับ จัดให้ FC ได้ สมใจอยู่ครับ ได้เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube หากินเลาะทุ่งให้ผมผ่านเตาได้ด้วยครับ สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอลาพี่และน้องไปก่อนครับ สวัสดีครับ
ครับ